กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงของการรับปริญญาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้จัดขึ้นในช่วงของวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะมีบัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับประสาทปริญญาบัตรนะครับ และในช่วงนี้นะครับเราก็จะได้พบกับท่านผู้มาร่วมสนทนาในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุริยารักษาเมือง อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ และ
ค่ะและดิฉัน ดรลำพอง กลมกูล รักษาการผู้อำนวยการส่วนวิจัยสารสนเทศ และบริการวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ
ครับเราทั้งสองท่านวันนี้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ
ค่ะ
ที่จะร่วมสนทนากับท่านอาจารย์ที่ปฏิบัติหน้าที่สอนอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์ลำพูนนะครับ คือท่านอาจารย์ดอกเตอร์นฤพันธ์สมเจริญครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องสอบถามกันก่อนนะครับ
ครับ
อาจารย์เป็นเป็นมายังไงไปยังไงมายังไง ถึงได้เรียนที่ส่วนกลางและก็ไปอยู่ที่ลำพูนครับ เชิญครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับ อ่า จะต้องขออนุญาตเท้าความนะครับว่า ตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่า ในสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน ได้มาประชุมคณาจารย์ที่ส่วนกลางครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
มาเห็นห้องพัฒนาสังคม
ครับ
สาขาวิชาพัฒนาสังคม ก็เลยมีความรู้สึกว่า สาขาวิชานี้จะเป็นสาขาวิชาที่เราต้องการที่จะเรียน ถึงแม้ว่าเราจะจบจากสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์
ครับ
แต่การพัฒนาสังคมก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐประศาสนศาสตร์
ค่ะ
ใช่ครับ
เช่นกันครับ
ค่ะ
เลยมีความสนใจที่จะเรียน แล้วก็มีโอกาสได้มาเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับอาจารย์ครับ
ครับ แล้วก็จบการศึกษาในปีนี้
ศึกษาหกสี่หกสิบห้า ใช้เวลาเรียน
สองปีครึ่งครับ
สองปีนะครับโอ
ตามหลักสูตรครั้บ
ตามหลักสูตรกำหนดเลยนะอาจารย์นะ
ค่ะ
โอ้ ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมยินดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ท่านอาจารย์ประจำอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์ลำพูนนานหรือยังครับ
ครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
สองห้าห้าแปด นะครับก็ประมาณ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดปีได้นะครับอาจารย์ครับ
ค่ะเจ็ดปีนะคะสอนอยู่ในหลักสูตรอะไรคะอาจารย์
หลักสูตรสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ครับผม
ค่ะ
จับก็ตรงสายนะครับ
ตรงสายครับ
<laughs> ตรงสาย
นะคะ ในวันนี้อะค่ะเป็นวันประสาทปริญญานะคะเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจ
ครับ
อยากจะทราบความรู้สึกของท่านอาจารย์นะคะ นะคะ ที่ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างอะค่ะ
ครับ
ครับก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งครับ จากเด็กบ้านนอก
อืม
ที่ต้องพูดตามตรงว่ากำพร้าแม่มาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ค่ะ
อยู่กับพ่อมาตลอด แล้วก็มีโอกาสได้บวช
ค่ะ
อืม
เรียน
ค่ะ
ครับ
บวชเรียนตั้งแต่อายุ สิบสอง ครับอาจารย์
อืม
จนกระทั่ง ผมลาสิกขาเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
อ๋อปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ครับ เนื่องด้วย การที่เราเป็นพระเนี่ยจะมีโยมมีอะไรที่ท่านจะคอยอุดหนุนคอยอะไร
ครับ ครับ
เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราได้เรียนรู้สึกปลาบปลื้มปิติไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันหนึ่งจะได้มานั่งตรงจุดนี้จะได้มา
อืม
รับประทานปริญญาบัตร
ครับ
ในปีนี้ครับ
ก็ได้อาศัยร่มเงาพระพุทธศาสนานะครับแรงแรงศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับลาสิกขาออกมาก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นบริบทเหมือนเดิมนะครับได้มาปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคมแทนคุณพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์คะ การสาขาการพัฒนาสังคมเนี่ยจะเรียนที่ไหนก็ได้
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ท่านอาจารย์เลือกเรียนที่มหาจุฬาต้องมีอะไรดีแน่นอน
ต้องมีนัยยะนะทำไมท่านอาจารย์ถึงเรียนที่นี่
ใช่ นะคะอันนี้อยากจะให้อาจารย์ได้เอ่อได้เล่าใช่ว่าทำไมถึงต้องการพัฒนาสังคมที่มหาจุฬาค่ะ
ครับได้เล่า นะ ต้องเรียนที่นี่ ครับ
ครับ มหาจุฬาครับมหาจุฬาลำพูนเรามหาจุฬาที่ส่วนกลางก็ดีเป็นถือได้ว่าเป็นทั้งแม่ทั้งลูก ถือได้ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต การที่กระผมมาเลือกมาเรียนที่มหาจุฬา เพราะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการบูรณาการพระพุทธศาสนา
อืม
ค่ะ
เข้ากับศาสตร์สมัยใหม่เพื่อการพัฒนาจิตใจและสังคมสิ่งนี้ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบของ
อืม
มหาวิทยาลัยของเรา นะครับซึ่ง พระพุทธศาสนาเนี่ยมีหลักธรรมมีหลักคิดมีหลักปฏิบัติที่ค่อนข้างจะเยอะถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เป็นโอกาสดีที่พุทธศาสนิกชนหรือผู้ที่มีความสนใจที่จะเรียนรู้ศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียน เป็นสิ่งที่น้อมนำเอาองค์ความรู้ต่างๆทั้งทางพระพุทธศาสนาก็ดีทั้งศาสตร์สมัยใหม่ก็ดีมาบูรณาการเข้าด้วยกัน แล้วก็ประยุกต์ใช้กับการพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนพัฒนาประเทศชาติไปพร้อมๆกันครับ
ครับนี่คือเหตุผลที่ท่านอาจารย์ได้เลือกเรียนที่นี่
ค่ะ
นั่นแสดงว่าท่านอาจารย์ได้เล็งเห็นแล้วว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี่เรียนที่ไหนก็ได้แต่ที่เลือกเรียนที่ส่วนกลางเพราะว่าความพร้อมเนาะ
ครับ
ส่วนกลางมีความพร้อม
แล้วก็ที่สำคัญคือมีเรื่องของการบูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งนั่นคือปรัชญาของมหาลัยพันธกิจของมหาลัยเป็นเช่นนั้นนะครับบูรณาการพุทธศาสนากับศาสตร์สมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
เพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมนั่นคือพันธกิจของมหาลัยที่เราดำเนินการอยู่นะครับ
หลักสูตรนี้เอ่อทราบมาว่าเวลาจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะเน้นการลงพื้นที่ภาคสนามใช่ไหมคะอาจารย์ อยากยังอยากให้อาจารย์เล่าให้เห็นภาพของกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนนะคะสักหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
หลักสูตรการพัฒนาสังคมนะครับที่กระผมได้มาศึกษาเล่าเรียนนี้เป็นหลักสูตรเชิงปฏิบัติการ
ครับ
อ่าค่ะ
นะครับ เราเรียนรู้ในห้องเรียนด้วยแล้วนำเอาศาสตร์ที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนไปบูรณาการกับพื้นที่กับชุมชน ตอนกระผมเรียนนี่กระผมลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมโครงการ นะครับที่ในพื้นที่เพราะว่าความคาดหวังของท่านประธานหลักสูตรท่านผู้อำนวยการหลักสูตรคือท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โกนิศรีทองและท่านพระสุธีรัตนบัณฑิตท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นะครับได้มีความมุ่งหวังที่จะให้นิสิตที่เรียนในหลักสูตรนี้
ค่ะ
อืม
นะครับทั้งในระดับปริญญาโทก็ดีปริญญาเอกก็ดีเนี่ยได้นำเอาองค์ความรู้ที่เล่าเรียนในห้องไปบูรณาการกับพื้นที่กับชุมชนอย่างแท้จริงต้องลงไปปฏิบัติการไปจัดกิจกรรมไปจัดโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาชุมชนท้องที่ นะครับทางหลักสูตรเนี่ยไม่ได้ต้องการให้นิสิตได้มีความรู้เพียงอย่างเดียวแต่ต้องเอาความรู้ไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงครับ
อืมครับท่านอาจารย์ครับถ้าหากว่ามีท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านและสนใจเนี่ยจบมาจากสาขาวิชาอื่นเนี่ยสามารถมาเรียนรู้ในสาขาวิชาพัฒนาสังคมนี้ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ได้ครับอาจารย์ครับสาขาวิชาการพัฒนาสังคม ในมุมมองของผมเป็นสาขาวิชาที่
ครับ
ทุกศาสตร์สามารถเรียนรู้ได้ครับอาจารย์ทั้งพระพุทธศาสนา
ค่ะ
จบทางรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์จบกฎหมายจบอะไรสามารถเรียนรู้ได้หมดเพราะการพัฒนานะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความยั่งยืนและทุกๆศาสตร์นะครับจะต้องมีการพัฒนาพัฒนาตนเองพัฒนาความรู้พัฒนา บริบทต่างๆให้มีความก้าวหน้านะครับเพราะความคำว่าพัฒนาคือการทำให้เจริญหรือทำให้ดีขึ้นครับ
ครับ
ทุกศาสตร์มาเรียนได้หมดครับ
ค่ะแล้วก็ในสาขานี้มีระดับปริญญาโทด้วยใช่ไหมคะท่านอาจารย์นะคะก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสประชาสัมพันธ์นะคะ
ใช่ครับ
ครับหลักสูตรของเราด้วยนะฮะ
ก็ ใช่นะคะก็ um, we have one of their program we call Social Study Development is uh, located in the center campus in here uh, in the faculties of social science, uh, social study development that um, uh, อาจารย์
ดรประนฤพันธ์
นฤพันธ์ uh, Narupan he has graduated from here and he mentioned that um, the activity in this program uh, would like um, the all the directors mentioned that all the students have to do in action, okay, action like action research, have to apply the knowledge into the community, and then uh, after that they have to conduct the research before they graduate. So it's kind of like very interesting program that uh, we would like to welcome to all of you who want to study in this program การพัฒนา
สังคม
สังคมนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาวิชาเปิดทั้งปริญญาโทและก็ปริญญาเอกนะคะ
นะครับ
อยู่ที่คณะสังคมศาสตร์นะคะของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของเรานะคะ
สังคมศาสตร์นะครับ นะครับ
ค่ะนะคะท่านอาจารย์
ก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมครับท่านที่สนใจที่จะเรียนในหลักสูตรพัฒนาสังคมของคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ขอเชิญเชิญที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยส่วนกลางซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรณฤพันธ์สมเจริญด้วยนะครับจากวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนที่ได้มาร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยารักษาเมือง อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์
ค่ะและดิฉันดรลำพองพรหมกูลค่ะรักษาการผู้อำนวยการศูนย์วิจัยสารสนเทศและบริการวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ
ครับเราสองคนต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ